ดูระวังจักรยาน อามู เดิน รถ
สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจากโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะอามูอยากกินราเมง
วันนี้
มาบอกแม่ว่าพาไปกินราเมงหน่อยแม่
โต
ดีที่วันนี้ฝนไม่ตกดูบรรยากาศดีๆมากๆเลยจ้าวันนี้
หนึ่งสองสามอิตาดากิมัส
いただきます。
โอเค มีข้าว
แล้วก็พาลุกมาถึงร้านราเมงร้านประจำพามากินบ่อยๆยังบ้านเราก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยมันอยู่ไม่ไกลจากบ้านมักจ้าเดินมากินได้นี่จะเป็นร้านอาหารจีนนะ
ทำ เพราะว่า ไอ้
และติ๊กก็จะกินไก่
ทอด
กรอบแล้วลาซอสเปรี้ยวๆอร่อยดีจ้ะญี่ปุ่นเมนูนี้เขาจะเรียกว่ายูรินจิเป็นอาหารที่มาจากประเทศจีนก็จะเป็นซอสจิ้มเกี๊ยวซ่านะจ๊ะขวดเขาเขียนว่าซอสเกี๊ยวซ่าว่ามันเป็นโชยุหรือเปล่าเนาะแล้วก็ใส่น้ำมันพริกเผาไปหน่อยนึง
ที่ นี่ ค่ะ
นี่ถ้าเรามาคนเดียวกลัวกินไม่หมดก็สั่งแบบจานเล็กๆสามชิ้นได้เลย เวลาจะกินเราก็เอาเกี๊ยวซ่ามาจิ้มจิ้มแบบนี้แล้วเราก็กินได้เลยจ้าเคยกินเกี๊ยวซ่ามังหมอข้างในก็จะเป็นไส้หมูสับผสมกับกุ้ยช่ายหรือว่ากะหล่ำปีแล้วแต่สูตรของร้านร้านจีนร้านนี้เขาจะมีชื่อเสียงด้านเกี๊ยวซ่ามากๆเลยนะ
ไอ ผสม ร้าน
เป็นเมนูแนะนำอะไรอย่างนี้เลยจ้า อร่อยมากๆเลยกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปหาของฝากเพื่อนเป็นไกลมาทำงานที่ญี่ปุ่น
หลังจาก เพื่อน
อยู่ว่าจะเอาอะไรดีนะ ไม่ถูกเลยของเยอะแยะไปหมด เดินไปเดินมาเจอตู้เกมครับว่าช่วงปิดเทอมที่ญี่ปุ่นเจออากาศไม่ดีอยู่บ้านตลอดทั้งวันเลยก็เลยตามใจลูกจนได้ ความจริงแล้วแม่ก็อยากได้ด้วยแหละ เดี๋ยวจะเปิดเทอมก็ว่าจะเอาไปติดกระเป๋าลูกเพราะว่าเพื่อนลองดูลายเสื้อของอามูดิก็เหมือนที่จะหมุนจากกระป๋องนั่นแหละ
ได้ไหมช็อป สีอะไร ฮะ ได้
赤。
ได้สีอะไร ไหนแม่ดูดิได้สีแดงอีจ้าบู ไปซื้อโดนัท
No, เอาหนูสกต
ฮะ
เอาหนู
ฮะ
เอาหนูสกต
เอ้ยได้สีแดงนะสีแดงนี่แหละคาวาอี้ไป ก็ คอจิ
อามูก็อีกเหลืองนึง ได้สีแดงก็อยากจะเอาสีฟ้า เพราะว่าชอบสีฟ้าก็ต้องรีบพาเดินหนีออกจากตู้
ติ๊ก
อันนึงนี่ไม่ใช่ถูกๆงั้นก็จะขอหมุนจนกว่าจะได้สีฟ้าสุดยอดขนาดไหน
เลย
ลุคของใครเป็นแบบนี้เหมือนกันกับอามูไหมจ้าไปซื้อโดนัทเดินไปเดินมาโอ้โห
เดิน
วันหยุดนี้โดนัทแถวยาวมากๆเลย
เนี่ย
ว้าวว้าว อ่า
ก็สรุปมาจบด้วยที่ร้านไอติม ดีว่าเขาออก
อืม
character ไหม เห็นแล้วอยากกินอีกแหมเหนื่อยแล้วก็เลยชวนอามูนางกินที่ร้านเลย
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างอร่อยไหม โออิชิ โออิชิกันไง <laughs> แม่กินบ้างนะ อืมอามูกินครีม
หลังจากกินเสร็จแล้วก็เหมือนเดิมจ้า
ตาม
ภาษาของเด็กเรียบร้อยเด็กน่ารักค่ะเพื่อนๆ
วันนี้ได้กินราเมงได้เล่นจักรปองได้กินไอศกรีมมีความสุขมากๆเลยจ้า
แล้ววันนี้เพื่อนๆพาลุกไปเล่นที่ไหนกันจ้า
ขนาดเดินกลับบ้านยังเดินธรรมดาก็เข้าไม่เป็นเลยวันนี้ bye bye